สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ Genshin Impact และ การตามล่าหาความสำเร็จนะครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงตรงนี้นะทุกคนก็คือจาก warp ตรงนี้ใช่ไหมเราเดินขึ้นมาทางใต้ตรงนี้นะครับ เดินขึ้นเขามาเรื่อยๆ ตรงเนี้ยมันก็จะมี quest อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แต่ถ้าเราแยกนะครับเดินทางออกมาทางด้านขวาเห็นไหมมันก็จะมีถนนขึ้นมาอยู่นะครับ แล้วเราก็อาจจะเจอกับ ศัตรูเล็กๆน้อยๆตามทางนะ ระหว่างทางเส้นนี้มันจะมีรวมวรรณกรรมคลื่นลูกใหม่นะครับ วางอยู่ตามทางเห็นไหมเออเล่มแรกจะเป็นเบอร์สองนะครับ ให้เรากดอ่านนะครับ ทุกคนครับกดอ่านตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ เดินตามทางไปเรื่อยๆเราก็จะเจอกับพวกโจรอีกนะครับ ก็จัดการพวกโจรก่อนนะครับ พอจัดการพวกโจรแล้ว เราก็จะเจอเล่มสามนะครับ เออเจอเล่มสองก่อนแล้วเจอเล่มสามนะครับ เสร็จแล้วก็เดินตามทางไปอีกครับ เราก็จะเจอกับรังโจรนะ เออเรียกว่ารังโจรนะครับ เราก็จัดการเลยนะครับ จัดการรังโจรเลยนะครับ พอจัดการเสร็จแล้วเราก็จะเจอเล่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ เออเล่มหนึ่งจะวางอยู่ตรงนี้ครับ พออ่านครบสามเล่มเนี่ย เราก็จะได้รับความสำเร็จมานะทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ